ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของผมในครั้งนี้ คือภารกิจที่ไม่ธรรมดา มันคือความท้าทายและน่าเร้าใจที่สุด นี่คือการนำทางไปยังดินแดนที่อยู่ไกลโพ้น และเต็มไปด้วยอันตราย การได้ไปยืนร้องเพลงบนยอดสูงสุดของขุนเขาพระศิวะ คือสิ่งที่หม่อมราชวงศ์เชษฐาวราฤทธิ์โหยหามาทั้งชีวิต และนี่คือภารกิจเสี่ยงตายของผม ที่ต้องนำทางเพื่อพาคุณชายเชษฐาและคณะ ไปยังจุดหมายปลายทาง และทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง ก่อนวันคืน5ค่ำเดือน 12 โดยตามลายแทงระบุว่าต้องค้นหาของ 5 สิ่งให้เจอ และนำติดตัวขึ้นไปบนยอดขุนเขาพระศิวะ ผมนำทางในครั้งนี้ โดยได้รับค่าจ้างรายวันวันละ 300 บาท ซึ่งเป็นค่าแรงขั้นต่ำตามนโยบายรัฐบาล เดินป่าแค่ 83 วัน ผมก็สามารถซื้อ iPhone ได้เครื่องหนึ่งสบายๆ การเดินทางเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านหนองน้ำแห้ง จุดหมายแรกของพวกเราคือ หมู่บ้านหล่มช้าง หมู่บ้านกะเหรี่ยงกลางป่าลึก และพักที่นั่น2 คืน